สวัสดีครับวันนี้ลูกอิสานเดอะสตาร์ครับผมพาปูระแนง เนี่ยห้องนั่งเล่น นอกชายคาครับผม นอกบ้านนะครับเนี่ยครับ วันนี้ มารับงานนอกเดี๋ยววันนี้มาเจออาจารย์ครับผม มาเจออาจารย์ทำตู้เสื้อผ้าข้างในช่วงนี้งานผมยังไม่มีครับมาดูงานอาจารย์ผมครับ ปรมาจารย์ไม้จริงทั้งหมดเลย สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ โอ้ครับผมเนี่ยมาดูมาขอดูงานครับผมนี่ครับเป็นอาจารย์ผมคนนี้ครับ สอนงานนี่ครับ เนี่ยโอ้โหได้มาโยนโฉมงานเขานี่แบบ ต้องบอกเลยงานเขางานไม้จริงครับผมงานไม้จริงแบบ ไม้เป็นท่อนนะเป็น แผ่นใหญ่ๆเลยครับ โอ้มาขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้ครับ โอ้โห มาขอโยนโฉมงานหน่อยนะครับวันนี้ครับอาจารย์
จัดไปครับจัด
เนี่ยครับ
จัดเลยครับ
ดูเขากำลัง ทำงาน โอ้โหเนี่ยโอ้โห ดูครับโอ้โหดูตู้ครับผม4 เมตรกว่านะครับเนี่ย ตู้เสื้อผ้า4 เมตรกว่าดู โอ้โห โอ้ชอบมากเลยอ่ะอาจารย์ โอ้งานอาจารย์ทำไมสุดยอดจังวะ เนี่ยโอ้ผมสุดยอดจริงๆครับ ผมอยากสอบถามครับไม้นี่ไม้จริงทั้งหมดเนี่ยครับ อ๋อทำไมบานมันตรงขนาดนี้ครับ
ต้องมีเทคนิคครับ
มีเทคนิคนะครับโอ้โห ทำไมต้องมาอยู่ข้างหลังผมอาจารย์โอ้นี่ครับเดี๋ยวอาจารย์ผมอายครับเดี๋ยวผมจะ พามาดูงานของเขาครับ นี่ครับ ต้องดูก่อนว่าไม้จริงทั้งหมดนะครับ โอ้ย เนี่ยครับเห็นไหมครับไม้เป็นท่อนเลยนะครับเนี่ยไม้จริงครับผม ไม้ข้างในเป็นท่อนครับผมแล้วก็เราก็มา แพทเทิร์นครับผม ตีเป็นร่องครับผมนี่ เนี่ย โอ้โหต้องบอกเลยว่า งานเกินร้อยครับผม โอ้โห
สิ่งแม่มาครับ
สุดจริงๆอาจารย์ โอ้โห โอ้โห วันนี้โอ้โหมาเจออาจารย์เนี่ยแบบโอ้โหโคตรบุญตาเลยครับวันนี้ โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาเจอกันนะครับเนี่ย โอ้โห งานเขานะครับ ดูข้างบนนะครับดูลายนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ว่าการจบงานของเขานะครับดูนะครับดูร่องนะครับ เห็นไหมครับหนักข้างบนตรงกันดิ๊ก เห็นไหมครับ แพทเทิร์นงานออกมาเนี่ยแบบโอ้โหเนี่ยปรมาจารย์ของแท้ โอ้โหดูดิดูดิ ดูข้างล่างด้วยนะครับหนักข้างล่างก็เป็นแนว pattern แบบเดียวกันครับผม ผมก็ present งานไม่เก่งแต่ว่า ต้องบอกว่ามันเป็นไม้จริงทั้งหมดนะครับ ที่อาจารย์เขา ทำมานะครับ นี่ แต่ว่าผมขอ ไปเจอกันที่อีกงานหนึ่งครับคุยกันกับเขาเขาว่าอู้ใหญ่ยาวผมอายกล้องเขาว่ามารอบนี้ก็ยังอายกล้องอยู่แต่ว่ารอบนี้มันอดใจไม่ไหวจริงๆอดใจไม่ไหวเพราะว่างานเขาเนี่ยแบบ โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะครับไม้จริงเป็นก้อนเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยอ่ะแล้วมาคัดสรรมารังสรรค์ออกมาแบบ ยังไงอ่ะเจ้าของบ้านต้องว้าวได้อะครับ เนี่ยครับ มันไม่ใช่ไม้ที่เราสร้างขึ้นโอ้ข้างในนี่มืดจังเลยว่ะ โอ้โหนั่นดูนี่มีแต่มือโอ้โหอายอาจารย์ผมอายงานแต่เขาเป็นคนขี้อายแต่ว่างานเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไม่ธรรมดามากเลย โอ้โห เนี่ยกว่าจะได้ขออนุญาตถ่ายงานเขาเนี่ยแบบ ต้องขอเขาหลายครั้งครับ เนี่ย
จัดเลยครับจัด
ดูครับลาย โอ้โห เอาแบบ ตรงเด็กเลยครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยครับคือการจบงานที่ถูกต้องครับผม เนี่ย ข้างล่างเหมือนกันยังไงก็ลายข้างบนก็ต้องเหมือนกันเห็นไหมครับ ข้างตู้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นไม้จริงนะครับงานค่อนข้างที่จะแบบ มีราคานิดนึงครับผม แต่ว่าช่วงนี้งานลูกอีสานยังไม่มีครับผม มาขออาจารย์เขา ก็เกือบจะปีแล้วมั้ง ยังไม่มีงาน เนี่ย น้องๆเขาทีมงานเขาครับโอ้โห ต้องบอกว่า เรื่องความสะอาดเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งครับผม เห็นไหมครับ งานทุกอย่างเขาทำความสะอาดอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โหทำไมต้องเป็นคนขี้อายอาจารย์เนี่ย มาเนี่ย 2-3 รอบแล้วมาเจออาจารย์ก็โอ้โหยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคนนี้บอกได้เลย หน้าตาก็ไม่ธรรมดาหล่อ เหลาเอาการเหลือเกินคนเนี้ย โอ้บุญตาบุญตาที่ได้มาเจอ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับ บานในแบบโอ้โห ไม้จริงนะครับไม่ใช่ว่าไม้มาทำหลอกๆก็คือ ทั้งแผ่นอ่ะพูดง่ายๆว่าทั้งแผ่นก็คือไม้จริงทั้งหมดอ่ะ ดูได้เลยครับมันเป็น ไม้สัก แท้ๆบ้านหลังนี้น่าจะหมดหลายต้นนะ งานเขาน่าจะไม่ต่ำกว่า10ต้นนะ10ต้น20ต้นนะงานไม้จริงอ่ะ เป็นไงอาจารย์ โอ้โหเนี่ยครับเนี่ยเขาเห็นหน้าตาเขาแล้วเนี่ย หล่อเนี่ย โอ้บุญตาจริงได้มาเห็นงานอาจารย์ เนี่ย เขาปานีตมากทำงานแบบ โอ้โห กว่าจะออกได้แต่ละชิ้นแต่ละส่วนเนี่ยผมบอกเลย ต้องผ่านการคัดสรรแบบ โอ้งาน โอ้โห ผมก็ present งานไม่ค่อยเก่งแต่ว่า ให้ภาพมันฟ้องเลยดีกว่านะครับเนี่ย เห็นไหมครับข้างล่างก็จะเป็น ลายไม้ ที่เขาผ่านการทำ pattern กันขึ้นมาแล้ว แล้วก็ข้างบนก็ต้องตรงกันเห็นไหมครับ แม้แต่ฝ้าครับผม นี่ บนฝ้านะครับเนี่ย นี่ ลาย ต้องบอกว่า ต้องทุกช็อตทุกมุมครับเหมือนกันเลย เอาอายยังเนาะเอาโอ้อะไรวะ โอ้โหทีมงานเขา มีอายครับผมอาย
ไอ้พางเอาบานนั่นออกมา
โอ้โห นี่แหละครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับผม มาอัปเดตงานลูกอิสานยังไม่มีครับผมขออาจารย์เขาถ่าย เนี่ยครับ ต้อง ขอจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ